Artpic นะครับ แอดมินกลุ่ม Infinity Photo Retouch of Thailand นะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ สาม แล้วนะครับ ที่ผม ทำนะครับ วันนี้ว่างๆหน่อยนะครับ ก็ แชร์ความรู้กันครับ แชร์ความรู้กันนิดนึงนะครับ ก็ปัญหาหลายๆท่านนะครับ ผมว่าเทคนิคการรีทัชภาพก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าแค่เราไม่รู้เทคนิคนะครับ บางทีอย่าง หลายๆท่านนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็หมดไปหลายแสน ห <laughs> ลายแสนเหมือนกันนะครับ กว่าจะรู้เทคนิคบางบางทีมันนิดๆเส้นผมบางภูเขานะครับ ก็ต้องไป เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับผม อย่างใบนี้ผมทำผิวทำอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ บางส่วนนะครับผมเปิดให้ดูนะครับ ครับก็ โอเคครับ ผมทำรอขึ้นมาสองไฟล์นะครับ ใบเดียวนั่นแหละครับ เปิดส่วนไหนเสียส่วนไหนอ่าไม่ดีผมก็จะมาแก้นะครับ มา dodge burn นะครับสองที่เห็นไหมครับ นิดนึงสำคัญมากตรงนี้ มาทำผิวเนียนอัดคมอัดอะไรก็ว่าไปครับ ครับ ใส่ blur นิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับผม ทีนี้ นะครับ พอผมได้แบบนี้แล้วดู before after นะครับ เห็นไหมครับ ต่างกัน นะครับ ผมก็จะมา ใส่ฟ้านะครับ สีนี้ ผมใส่ Gaussian Blur ลงไปนะครับ ปรับโหมดเป็น multiply แล้วเราก็ลดหา ค่าสีที่พอดีนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็เหลือเป็นขั้นตอนการใส่ flare นะครับผม ผมมี texture ตัวนี้นะครับ blend mode เป็นสกรีนนะครับ เสร็จสรรพ นะครับ ก็ mask นิดนึง ลด opacity ลง ผมผมชอบ ค่าที่ร้อยเลยนะครับ ผมมาใส่ blur มันนิดนึงนะครับ นิดนึงนิดนึง filter blur ถามว่าทำไมต้องใส่ blur นะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมเป็นเส้นเห็นไหมครับ ก็เคลียร์มันออกครับ ไม่เนียนนะครับ นิดๆหน่อยๆต้อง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 เก็บนะครับ ถ้าเป็นผมนี่ต้องเคลียร์ออกแล้วต้องต้องต้องเก็บเลยหายละครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ต่อไปมาใส่ลำแสงตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็เป็นสกรีนนะครับผม เห็นไหมครับ นิดนึง ผมขอเลื่อนนิดนึงนะครับ อืม นิดนึง โอเค โดนหน้าแบบนะครับ เคลียร์ออกนิดนึงนะครับผม ผมใช้เมาส์ปากกานะครับผม ก็ ทำงานสะดวกขึ้นนิดๆตัวที่สามนะครับ พอดีแสงตัวเนี้ย เห็นไหมครับ แค่สามตัวงานเปลี่ยนเห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะย้อมสีตรงนี้ลงอีกนิดนึง ผมยังไม่พอใจนะครับ ตัวนี้ก็เป็น texture นะครับ ลงมา normal เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำเองก็ได้นะครับ อันนี้ทำง่ายๆไม่ยาก blend mode เป็นสกรีนนะครับ ผมก็ลด opacity หาค่าที่เหมาะสมนะครับ สาดแสงเทสีนะครับ สาดสีเทเล่นแสงครับ ก็ประมาณนี้ คงไม่ต้องลบอะไรออกนะครับ ผมชอบให้มันกินผิวคนเข้ามานิดนึง หรือเคลียร์ออกนิดนึงก็ได้ครับ นิดๆนะครับ โอเค Command Alternate Shift E นะครับ Command Option Shift E ขึ้นไปนะครับ ทีนี้ ผมจะเข้า Color Efex Pro นะครับ ว่าจะไปทำตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณภาพจากอาจารย์ตักกี้นะครับ ถ่ายมา <laughs> ถ่ายมาอย่างสวยเลยนะครับ ผมทำไม่มากนะครับ ทำนิดเดียวจริงๆนะครับ น่าจะ สามสิบ layer แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ปกติผมก็จะใช้พวก อ่า Luma Glow ก็ได้ครับ ชอบฟุ้งๆหน่อยสำหรับใครที่ชอบฟุ้งๆนะครับสังเกตมันจะชอบใช้ตัวนี้ เห็นไหมครับ เนียนขึ้นมาเลย อ่า สีสดไปนิดนึง ลดสีลงนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคละ ลบผิวคนออก ผิวคนฟุ้งไปนะครับผม ให้มันครอบผิวเลยนะครับ ก็ส่วนนี้คือไม่มีค่าอะไรนะครับ มันจะดึงขึ้นอีกนิดนึงให้มันมีผลนิดนึงนะครับ Add Filter เลยครับผม ต่อมานะครับ ก็ไม่มีอะไร จะไปตรงไหนดีครับ ต่อมาผมจะชอบใส่ อ่า Detail Sector ครับ เพิ่ม Detail ให้ผิวนิดนึง ผมจะดึงค่าตัวนี้นะครับ ลงมาเป็น อ่ะ ผิดอันละ Detail Extractor นะครับผม ปุ๊บ อันแรกนะครับ ครับ มันจะมีผลต่อภาพนิดเดียว นิดเดียวนะครับ เป็นเม็ดๆขึ้นมา เหมือนมี detail ให้ภาพนะครับ ก็แค่นี้ครับ ผมเอาหมดเลยนะครับผม ก็ต่อมาผมใส่อะไรนะ ผมลองใส่ ผมเอาแค่นี้ ผมไม่เอาอะไรละ รอนิดนึงนะครับผม ปุ๊บขึ้นมา ดู before after นะครับ เห็นไหม นิดนึง นิดนึงครับ นิดนึง โอเค ครับ ทีนี้นะครับ ผม Command J นะครับ หรือ Control J นะครับ ผมมาที่ Filter นะครับ Camera Raw Filter นะครับ สังเกตทางแสงนะครับ ผมว่าภาพมันยังไม่มีมิติแสงสว่างมาด้านนี้ ฝั่งตรงข้ามกับแสงมันต้องมืดใช่ไหมครับ ใช้ตัวนี้เลยครับ โอเค ดึงปุ๊บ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 ขึ้นไปนะครับ ปั๊บ อย่าคิดมากครับ รีทัชภาพนะครับ อ๋อนี่ โอเค หมุนนิดนึง หมุนนิดนึง โอเค ประมาณนี้ครับผม เห็นไหม นิดเดียว ถ้าเยอะไปก็ลดลงครับ มา โอเค นิดนึง นะครับผม เดี๋ยวนะครับ ศูนย์ซะเลย โอเคครับ ทีนี้ผมจะมาตรงนี้เพิ่มนะครับนิดนึงนะครับก็มาเลเวล นะครับ ก็ดึงตัวนี้ลงสไตล์ผมครับ หลายท่านดูหลายคลิปอาจจะเห็นผมทำแบบนี้ นะครับ ก็ แสงมันมาด้านนี้นะครับขี้เกียจลบครับ เทคนิคผม ผมทำภาพมาง่ายมากนะครับ ไม่ได้ประณีตอะไรมากมาย ก็ ปุ๊บอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ จะดึงเป็นวงกลมอยู่หน้าคนออกนิดนึงนะครับ เคลียร์ออกอ่ะไม่เอาร้อยร้อยถ้าผมปรับ opacity ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะดึงครั้งเดียวมันออกหมดนะ มันจะดึงประมาณนี้ นิดนึงเห็นไหมครับ ดึงปุ๊บ ปุ๊บ ผมย้อมโทนสีนิดนึง curve นะครับ ผมใช้แต่ curve นะครับคนอื่นใช้ไม่เป็น โอเค โทนสีประมาณนี้นิดนึง ดึงลงนะครับ ดูนะครับผม ก็ นะเข้มขึ้นนิดนึง gradient หรอครับ ผมไม่เอาหมดนะครับ ก็ นี่ครับ สีส้มๆขึ้นมานิดนึงนะครับผม ดู before after นะครับ เห็นไหมครับทำภาพไม่ได้มีอะไรยากอย่างที่คิดนะครับ ก็ แนะนำว่าให้ ฝึกกันบ่อยๆนะครับ ลองลองฝึกทุกวันนะครับ ไม่ ผมว่าไม่น่าจะเกินความสามารถของทุกท่านนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไหล่นะครับ ถ้ามีก็หานะครับ ผม พวกนี้นะครับ ลองลอง search หาดู flare lens flare อะไรประมาณนี้ครับ เยอะเยอะนะครับในอินเทอร์เน็ต ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ก็ ค่อยค่อยตามดูว่าผมจะสอนเรื่องเรื่องอะไรอีกนะครับ บางทีก็เป็น basic เล็กๆน้อยๆครับ มันต้องดีมาตั้งแต่ต้นฉบับแล้วนะครับ วันนี้ถือว่า เจ้าของภาพพี่พี่ตั๊กถ่ายมาได้ ได้ดีมากเลย แต่ว่าปกติผมจะไม่ค่อยชอบใช้แฟลชนะครับ มาเจอภาพนี้ก็ก็รู้สึกชอบเลยครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ